องมุกนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะน้องมุก
ค่ะก็แบบเหมือนกับอันนี้หนูเกริ่นกันนะคะก็แบบว่าเหมือนกับ
จ้ะ
แบบแม้แม้แบบว่า อาชีพอื่นมีเยอะแยะแต่ว่าคุณครูก็แบบเลือกที่แบบอาชีพเหมือนแบบอาชีพ ผู้ให้อะค่ะเหมือนพระโพธิสัตว์ที่แบบให้ความรู้
อืม ค่ะ
แล้วก็ดูแลเด็กอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่า อ๋อก็คือก่อนอื่นแนะนำตัวก่อนนะคะ
ค่ะ
ดิฉันเอ่อนางชัชลัยแก้วเพ็งนะคะหรือคุยาอยู่ที่โรงเรียนวิภารัตน์นะคะอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี
ค่ะ ค่ะ
ที่เลือกเป็นครูเป็นอาชีพนี้ก็คือเพราะว่าใจรัก
อืมค่ะ
นะคะ อ่าใจรักแล้วก็เราเป็นคนรักเด็ก นะคะเป็นคนรักเด็กก็คือสอนเด็กและอยู่กับเด็กและมีความสุขใช่ไหมคะเหมือนกับการเราได้บุญไปในตัวเด็กมีความรู้เราก็ได้บุญตอบสนองกลับซึ่งความนี้เป็นสิ่งที่จริงแล้วก็ไม่ตายเป็นสิ่งที่ไม่ตายนะคะก็คือถ้าเราทำดีกับเขาเราให้ความรู้กับเขามากๆผลบุญอันนั้นตอบสนองกับเราทันที
อืม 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 โอ้โห
และเป็นอาชีพที่อยู่กับเด็กตลอดเวลาให้ความรู้กับเขาเหมือนกับเป็นแม่คนที่สองอะค่ะที่เราคอยดูแลเขาตามความจริงแล้วเด็กจะอยู่ที่โรงเรียนมากกว่าอยู่ที่บ้านเพราะฉะนั้นในการที่ความเห็นเด็กแต่ละคนเนี่ย
อืม
เราต้องศึกษาเด็กแต่ละคนว่ามีพฤติกรรมเป็นอย่างไรเราต้องดูแลเอาใจใส่เขาแบบไหน นะคะทำให้เรามีความสุขครอบครัวเรามีความสุข และเป็นงานที่เรารักเรายิ่งทุ่มเทและให้เขามากเท่าที่เราจะทำได้เลยค่ะ
โอ้ยสุดยอดเลยค่ะคุณครูแบบฟังแล้วแบบ
ค่ะขอบคุณค่ะ
รู้สึกดีมากๆเลยค่ะแล้วแบบว่าเหมือนกับคุณครูก็แบบ
ค่ะ
เหมือนกับเชื่อมั่นในบุญด้วยแบบว่าสอนเด็กแล้วแบบก็แบบได้เหมือนเหมือนได้บุญอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นอาชีพ
ได้ได้จริงๆค่ะใช่ก็คือได้จริงๆอย่างคุยาเนี่ยจะสอนให้เขาสวดธรรมจักร
อื
กับปวัตนสูตร
ม ค่ะ
นะคะเอ่อทุกวันถ้าเป็นไปได้ถ้าจะทำทำได้นะคะก็จะทำเกือบทุกวันนะคะแล้วก็ก็คือในเมื่อสวดแล้วนั่งสมาธินักเรียนมีสติมีเอ่อมีผลต่อการเรียนรู้จิตใจที่ผ่องใสปลอดความกังวล เป็นจิตใจที่พร้อมที่จะเรียนรู้กับเรานะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือมีสัมพันธภาพอันอบอุ่นระหว่างครูกับศิษย์
อืม อืม
ทำให้นักเรียนเนี่ยกล้าคิดกล้าถามกล้าปฏิบัติโดยที่ไม่คุณครูตำหนิซึ่งเด็กเนี่ยจะเรียนรู้เองจากการเห็นการปฏิบัติมากกว่าการฟังและการได้ยินค่ะเพราะเขาปฏิบัติด้วยตัวเอง
อืมสุดยอดเลยค่ะ ฟังแล้วแบบประทับใจมากแล้วก็แบบ
โอ้ขอบคุณค่ะ
แล้วคุณครูก็แบบพาเขาไปในทางที่ดีด้วยพาไปแบบทางสวดมนต์นั่งสมาธิแบบฟังแล้วแบบดีใจแทนเด็กเลยค่ะที่แบบได้ได้
อ๋อ ไม่ใช่ ใช่ค่ะ
ได้
และเด็กเขาจะเป็นอย่างนี้ด้วยนะคะ
ต้นแบบแบบคุณ อืม
มีมารยาทด้วยค่ะ ห้องป สี่ทับสองก็คือมีมารยาทเขายังไปสอนน้องอนุบาล
อืม อืม
น้องป หนึ่งป สอง พี่ๆบางคนด้วยนะคะ แล้วก็ได้รับคำชมตอบกลับมาอันนี้แหมเราเป็นครูผู้สอนเราก็ยิ่งปลื้มเข้าไปใหญ่
คือ
อันนี้เราเชื่อเลยค่ะว่าผลบุญเนี่ยมีจริงมากๆเลยค่ะ
ค่ะอย่างอย่างเบื้องต้นก็แบบพอเด็ก เอ่อแบบรู้สึกดีอย่างเงี้ยเขาก็ต้องแบบว่า แบบเขานึกถึงครูนะคะเมื่อกี้สัมภาษณ์เด็กไปหลายคนกันนะคะเขาก็ประทับใจคุณครูแบบหนูก็คิดว่าจะมีน้องคนหนึ่งนี่แหละค่ะที่แบบประทับใจคุณครูอยู่แต่แบบไม่ได้แสดงออกแต่ว่าอยู่ในใจเขาตลอดเงี้ยค่ะก็
<laughs>
อนุโมทนาบุญกับคุณครูนะคะที่ได้แชร์เรื่องราวดีๆค่ะ
อ๋อสาธุค่ะ ค่ะ
ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ค่ะกราบขอบพระคุณเช่นกันค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ